สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์เล่นเกมกันนะทุกคน ใครที่ยังไม่นอนนะคะ ก็เข้ามา จำได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมคาเฟ่กันนะ ไป เดี๋ยวเราจะ ไปดูว่ามีเพื่อนเรา นี่ตอนนี้นะคะเราเล่น คาเฟ่นะ เราเล่นถึงเลเวล13แล้ว เราเก็บเวลแล้วก็ ที่เล่นอ่ะ คือแบบเว้ยมันภาพมันสวยแล้วก็แบบ มันน่ารักอ่ะ ก็เลยแบบชอบเล่นไง นี่ ถ้าเกิด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะ stream ROV ใน YouTube นะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามคนละ1ติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เมย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปดู ใน คลิป อ่านว่าอะไรอ่ะ คือแบบ เมนู ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ แต่เราชอบเล่นมากเลยนะ ถ้าเกิดแบบเรายังไม่รู้ภาษาอังกฤษเราก็ search ในแปลในนั้นได้ มันดีมาก เข้ามาดูกันได้นะจ๊ะ นี่ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะ เกมน่ารักน่ารักคือแบบโอ๊ยใครอยากเล่นก็ มา ขอเป็นเพื่อนได้นะคะ นี่เราชอบมาก คือชอบเล่นประมาณแบบเอ้ยขายร้านคาเฟ่แบบกาแฟอะไรเงี้ยคือแบบ เล่นแล้วมันผ่อนคลายมากเลยอะ อันนี้คือ มันชอบขึ้นอีกแล้วอะ เกลือโชว์ไปละกันไม่ให้ขึ้นแล้ว อืมโอเค นี่นะเพื่อนๆ คนที่เดินอยู่นะคือเราสามารถ ไปคุยกับเขาได้นะคะแล้วก็เซตแล้วก็อ่านไปภาษาอังกฤษ This is water คือมันต้องแบบว่าให้เขาแบบถูกใจอะ เย้ต่อไปก็จะเป็น อ้าว what นี่ถ้าเกิดแบบไม่ถูกใจจะ อ่านไม่ทัน เอา coffee แล้วกัน ไป Hey yo ได้วะ <laughs> ไม่ได้ สงสัยต้องหาภาษาอังกฤษต้องแปลมีแปลแล้วแหละ สำหรับคนดูหนึ่งคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครอยากเข้ามาจอยนะคะ ก็มาขอเป็นเพื่อนได้นะ เรา เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ละ ID ไว้ให้ดีกว่า ดีปะ ถ้าอยากได้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ ตอนนี้ก็เวลา ห้าทุ่มสิบห้า แล้วนะคะ ชอบเล่นคาเฟ่มากเลยอะน่ารักมากอะ คือแบบว่า อุ๊ย เราน่าจะเปิดร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชอบอะ เดี๋ยวเราจะมา stream เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์เกี่ยวกับThe Sims ดีกว่า เราก็ชอบเล่น The Sims เหมือนกัน เกมนี้เป็นเกมคลายเครียดนะคะเพื่อนๆ แบบวันไหนคือเราคือแบบโอ๊ยไม่อยากเล่นเกมแบบหนักๆอะเราก็มาเล่นเกมอย่างเงี้ยผ่อนคลาย มันสบายมาก มันผ่อนคลายดีอะ คือเกมนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยล้วนๆเลย เราไม่อยากเล่นเกมแบบ คือเราอะคือแบบหาวิธีในการเล่นเกมคือแบบเราเล่นคนเดียวจนแบบไม่รู้จะเล่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็เลยแบบอยากมาไลฟ์อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเราเล่นเล่นอะไรเล่นเกมอะไรคือแบบช่วงผ่อนคลายอะไรเงี้ยคือแบบอยาก stream ให้เห็นอะ รู้สึกว่ามันดีอะ ครั้งแรกในการ stream เกม ก็รู้สึกว่าสนุกดี นะคะ เราซื้อกาแฟกันละกัน นี่จะ start roasting อันนี้กำลังทำนะ ซื้อกาแฟยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอะ Collection Cleaning ทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้มันจะมี Sun River Milk Latte แล้วก็มี Espresso แล้วก็มีคาเฟ่อเมริกาโน่แล้วก็มี Espresso Doppio นะคะ อ่านถูกปะ คาเฟ่คอนเพน่าเป็นไง อุ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนทรงผมให้ แต่มันใช้ตังค์เยอะมากเลยนะ ใช้แบงค์อะหนักหน่วงมาก 25 พอเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ตอนนี้ตังค์ที่เรามีนะก็ 454,926 เราเล่นมา ถึงเวล 13 นี่คือแบบ แต่เราไม่ค่อยเล่นอ่ะ เดี๋ยวเราไป แวะบ้านคนอื่นก่อนนะ นี่กดไปเลย รับทุกอย่าง ตาวาน ไปเลย โอ้ดูร้านคือแบบเยอะมาก โอเคเราออกไปดีกว่า จะมีกาแฟ coffee นะคะแล้วจะมีเอสเปรสโซ่ เดพิโอแล้วก็มีคอนเทนเนอร์แล้วก็อ่านถูกปะแล้วก็คาราเมล double shot แล้วก็มีอันเนี้ยคือเราต้องเล่นไปถึง เวลที่เท่าไหร่เนี่ย เวลถึงเวล16ถึงเราจะได้กาแฟที่แบบ อร่อย อ่ะเอานี้ก็แล้วกันไม่คาราเมลใช้เป็นแบงก์อะ เยอะไปเราใช้เป็นธรรมดาแล้วกันเหรียญเนาะ เอาเป็นขับเอาเป็นแซนด์วิชหรือจะเป็น มัน มันเซอร์มันอันว่าอะไรอะ มันเซอร์กับแฮมชีสเบอร์เกอร์หรือ คลาสสิก แฮมนี่ เนื้อเหรอ เมนูเนื้อแน่เลย แฮมนี่ โอเคไปชงกาแฟดีกว่า เจสเกต เชื่อปีนเอาออฟ โอเคแล้วกัน level up แล้วเย้ดีใจมาก Next level up โอเค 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 เปิดไป next episode นี่เขาจะให้ทำภารกิจนะคะ โอเค เป็นนี้ละกัน เอา คาแฟเอาเมล็ดอะไรดีอ่ะ มันมีเพนามาเอสมิลาเอสเมเล เมลดาเหรอ บราซิล ซันโทส เม็กซิโกก็มี แล้วก็คอสตา ริกาเปลือกเยอะมาก เมล็ด เยอะจริงๆ อันนี้แล้วกัน บิงโก จริงๆเกมนี้ไม่มีอะไรไม่มีสาระเท่าไหร่นะแต่คือแบบชอบมากเฉยๆเมื่อกี้นี้นี่ เราเห็นเหมือนมีคนดูนะคะ ไปเสิร์ฟกาแฟกันดีกว่า ไหนลองทำภารกิจอะไรสักหน่อยไหม อ่ะซื้อเก้าอี้หนึ่งแล้วกัน นี่ ไหนทำภารกิจให้สำเร็จหน่อย โอเคแล้วก็ make caramel double คือเราจะต้องทำตามนี้นะ อันนี้คือมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำ นี่ คือเงินไม่พอ เดี๋ยวเงินไม่พอ ไปช็อปก่อน no เอานี้ก็ได้ นี่ดีกว่า เขาจะให้เราซื้อฐานนี้ก่อนนะ ถึงเราจะ วาง อันนี้ได้ วางเครื่องทำกาแฟได้นะคะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ อันนี้มันเป็นแบบไม้ๆนี่ราคาสูงเลยเนี่ย 600ก็ได้500กำลังดีเลย เราชอบสีประมาณนี้ นี่สวย นี่ชอบสีนี้ จากนั้นเราก็จะ ซื้อ ไปซื้อเครื่องทำนี้กัน นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะซื้อแบบรุ่นใหม่แล้วกันนะ เอาเป็นรุ่นแบบ อัพมาหน่อย แพงไปเลย ดูซิ แบ็คออกก่อน ตุ้ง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  ตุ้ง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  ร้านคาเฟ่เรายังไม่สมบูรณ์นะ ยังไม่แบบ ยังไม่สวยมากเดี๋ยวเราจะมาจัดกันอีกที เราจะจัดให้เป็นระเบียบก่อน อันดับแรกคือเราต้องขยายพื้นที่ เราจะมาขยายพื้นที่กันดีกว่า ไหนดูหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะมาแต่ง ร้านกันดีกว่า ไลฟ์แชทคนดูหายไปหมดแล้ว ไม่ได้อะ เดี๋ยวลอง swap สิ อ๋อนี่ไงเขาจะมีขยายอยู่ แต่ว่าต้องเลเวล15ถึงจะขยายได้ เดี๋ยววันนี้เราก็ มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้นะคะคลายเครียดหน่อย เนาะ จริงๆไม่มีสาระหรอกแต่แบบว่าเว้ยอยากให้ดูเกมที่เราเล่นอะ เราชอบเล่นเกมแบบนี้ เผื่อวันหนึ่งเราอาจจะเปิดร้านคาเฟ่ก็ได้นะ ใครเขาจะรู้ สำหรับการ stream วันนี้นะคะก็ ไป พักผ่อนกันดีกว่า บ๊าย